ศาลโยนคืนไปให้แล้วสำหรับสำนวนฟ้องที่จะมีการถอดถอนทางคุณนิคมกับทางคุณสมศักดิ์แต่ก็ยังส่งคืนมาให้อีกสนชตอนนี้ก็เลยคิดหนักเลยว่าตกลงจะยังไงดีเนี่ยนะคะก็เลยเอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ที่ประชุมค่อยว่า
ค่ะ ค่ะ
ใช
กันอีกทีแล้วกันเนี่ยนะคะและเห็นว่าทางคุณนิคมเนี่ยจะไปฟ้องศาลแต่ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะจริงๆแล้วตามหลักการเนี่ยถ้าเอาตามหลักการจริงๆนะ
่ ใช่
ก็คือศาลรัฐธรรมนูญ
ต้องเป็นศาลรัฐธรรมนูญแต่คงต้องพิจารณานะคะว่าทำไมถึงไม่ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ
ถามว่าแคร์ไหม
ก็น่าจะไม่แคร์เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยแคร์สื่อสักเท่าไหร่
เพราะว่าแป้งเบบี้ไมล์หมดแคร์ก็ไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่นะคะก็เลย
อ่าใช้จอห์นสันแทน
อันนี้ก็คือโดยรวมที่น่าสนใจประจำวันนี้นะคะส่วนใครที่อยากจะรู้กระบวนการรู้ของการถอดถอนวันนี้มติชนทำกราฟิกไว้ที่หน้าหนึ่งได้อย่างน่าสนใจแล้วก็เข้าใจง่ายเลยทีเดียวนะคะก็ไปที่ประเด็นหน้าหนึ่งเลยไหมคะเดี๋ยวเราจะให้คุณนิชนิชนันเนี่ยพาไปดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยประเด็นในเรื่องทางสังคมก็น่าสนใจนะคะมีหญิงจีนคนหนึ่งน่าสงสารมากค่ะเธอเนี่ยเป็น
ค่ะ
เนื้องอกเป็นโรคเนื้องอกเต็มลำตัวไปหมดเลยแต่ว่าที่หนักๆเนี่ยก็คือส่วนที่อยู่บริเวณหลังแล้วมันงอกออกมาจนเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินหรือว่าเคลื่อนไหวตัวเองได้แล้วเป็นคนยากจนด้วยนะคะก็รับจ้างในการขัดรองเท้าถูรองเท้าเท่านั้นเองในการหาเงินประทังชีวิตท้ายที่สุดหมอในโรงพยาบาลพื้นที่ของเธอก็ได้ให้ความช่วยเหลือผ่าตัดออกเนื้องอกน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลคิดดูว่าจะทนทุกข์ทรมานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันนะคะ
มาติดตามหน้าหนึ่งค่ะในเช้าวันนี้กันบ้างนะคะมาที่หนังสือพิมพ์ฉบับแรกค่ะกับไทยรัฐหน้าหนึ่งค่ะพาดหัวข่าวใหญ่นะคะไปที่ประเด็นของการแก้ปัญหาชาวนานั่นเองค่ะ สี่หมื่น ล้านแจกชาวนาไร่ละพันกระตุ้นเศรษฐกิจคลอดห้ามาตรการทุ่ม สามแสนหกหมื่น ล้านชัชวาลปลัด ยททุนเกล้าสปชคืนความสุขปีใหม่ให้หยุดยาวห้าวันนะคะก็เป็นการรวบรวมประเด็นทางการเมืองต่างๆในด้านของนโยบายรัฐบาลนั่นเองก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการนำเงินค่ะมาแจกให้กับชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะคะแล้วก็วงเงิน ในส่วนของที่จะนำมากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะพาดหัวข่าวลำดับถัดมาก็ ความสำคัญเนี่ยพอๆกันอีกหลายพาดหัวเลยทีเดียวเรามาดูที่ในส่วนของวัดโสธรกันก่อนก็แล้วกันค่ะวัดโสธรระอุคือไล่สมภารปมสร้างกำแพงเนี่ยนะคะที่ ทำให้ทึบแล้วก็บังตาก็เป็นประเด็นวัดโสธรที่ยังไม่จบค่ะหลังจากที่ในตอนแรกมีการเป็นลูกเป็นหลานของเจ้าอาวาสมีการยิงปืนมีอะไรต่างๆก็ดูยังคงมีความวุ่นวายกันอยู่นะคะสำหรับวัดโสธรค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะด้านล่างสุดประเด็นของการติดตามความคืบหน้าการฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษค่ะพาดหัวข่าวอยู่ด้านล่างของไทยรัฐนะคะจากพิบลุยคดีฆ่าสองฝรั่งเกาะเต่าบอกว่ายังไร้เบาะแสฆาตกรค่ะกระทบด้วยฟูมูลหงอยนะคะคือจะมีการจัดปาร์ตี้หรือว่าเป็นเทศกาลการท่องเที่ยวนะคะที่เรียกว่าปาร์ตี้ฟูมูลบนเกาะก็ปรากฏว่าทำให้งานปาร์ตี้นี้เงียบเหงาไปด้วยงานเทศกาลนี้ก็เงียบเหงาไปด้วยจากเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นมานั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะ อาร์ เอส ฟ้องนาทีถ่ายบอลโลกค่ะก็ยังไม่จบนะคะสำหรับเรื่องราวของเอ่อการที่ก่อนหน้านี้ค่ะในเรื่องของ must have เนี่ยนะคะว่าถ่ายบอลโลกได้หรือไม่กับกล่องบอลโลกของ อาร์ เอส ล่าสุดก็ได้มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้บังคับ must have อ้างทำให้เสียหายนั่นเองค่ะ มีรูปตรงกลางนะคะเป็นคุณบ๊วยเชษฐวุฒิค่ะดารานะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทการแสดงที่ตลกแต่คราวนี้เหมือนจะขำไม่ออกนะคะถือป้ายเลยบอกว่าเหลือแต่น้ำมันทอดไก่แล้วพัดลมอะไรเนี่ยนะคะคือโจรค่ะมีการบุกมางัดแงะนะคะแล้วก็ขโมยข้าวของในร้านไก่ทอดของคุณบ๊วยกับคุณเวียค่ะคือทนอดรนทนไม่ไหวนะคะต้องบอกว่าไม่เหลือแล้วนะอย่าเอาอะไรไปอีกเลยขอร้องพัดลมก็ยังมาขโมยไปนี่ดูหน้าตานี่สุดๆจริงๆนะคะต้องมีการถือป้ายวิงวอนบรรดาโจรทั้งหลายค่ะแล้วก็พาดหัวข่าวบอกว่าโจรยังจองเวรเวียบ๊วยนั่นเองนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะมีข่าวคราวการจับได้อีกแล้วนะคะสำหรับการปามือถือเข้าไปยังเรือนจำนะคะอยู่ประมาณกลางๆนะคะปามือถือเข้าเรือนจำปทุมรวบได้สองนะคะยึดสิบเก้าเครื่องหนีรอดหนึ่งคน จ้างพันบาทในการปานะคะก็คือมีแก๊งเนี่ยโยนมือถือเข้าไปยังเรือนจำค่ะได้ผู้ต้องหามาสองคนด้วยกันนะคะพร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือสิบเก้าเครื่องค่ะก็ มีข่าวคราวแบบนี้ออกมาโดยตลอดนะคะแล้วก็มักจะตามมาด้วยการไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดนะคะจากในกรงออกมาสู่ด้านนอกนี่อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นด้วยการที่ มีการโยนโทรศัพท์มือถือเข้าไปให้นักโทษข้างในนี่แหละนะคะก็ต้องมีการคุมเข้มในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น ภาพด้านบนซ้ายที่เห็นเป็นชายหนุ่มเนี่ยนะคะโอบกอดเหมือนกับเป็นทางด้านของครอบครัวแล้วก็ร่ำไห้เนี่ยนะคะก็สืบเนื่องมาจากพาดหัวข่าวหกตังเกท่าถึงไทยค่ะ บอกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ญาติร้องไห้ให้ช่วยอีกสองรายนะคะก็คือแรงงานประมงไทยหกคนค่ะกลับถึงแผ่นดินไทยเรียบร้อยแล้วนะคะหลังหน่วยงานของทางภาครัฐของไทยค่ะได้มีการช่วยเหลือ ออกมาจาก การประมงที่อินโดนีเซียเนี่ยนะคะซึ่งเป็นการใช้แบบแรงงานทาสเลยทีเดียวก็ได้มีการช่วยเหลือกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พลาดไปไม่ได้นะคะกับภาพด้าน ขวามือนะคะกับการเข้าพบพลเอกเปรมติณสูรานนท์นั่นเองโดยนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าไปลามาไหว้มาแล้วก็เข้ามาไหว้นั่นเองนะคะแต่ว่าเปลี่ยนผู้นำเข้ามาอ่ะ ไปดูที่ฉบับถัดไปค่ะ เดลินิวกันบ้างนะคะสำหรับเช้าวันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจพาดหัวข่าวใหญ่เดลินิววันนี้ให้ความสำคัญกับข่าวสังคมค่ะเมื่อวานนี้นะคะวันหวยออกหลายๆคนก็ถูกหวยหลายๆคนก็ถูกหวยกินแต่คนนี้เฮงมากค่ะอาจารย์หนุ่มมอดังเฮงถูกหวยสี่สี่นะคะเลขท้ายสองตัวที่ออกมาเมื่อวานนี้นะคะถูกไปถึงสองร้อยสามสิบสี่คู่โอ้เรียกว่ารวยเละค่ะครึ่งล้าน ซื้อเลขท้ายแต่รวยถึงครึ่งล้านนี่เป็นไปได้นะคะบอกว่าเลขมงคลกว้านหาซื้อแหลกเลยเจอที่ไหนก็ซื้อเก็บมาได้ถึงสองร้อยสามสิบสี่คู่นั่นเองรวมไปถึงค่ะเอ๊ะจะมีการไปฟ้องร้องอะไรหรือเปล่าเหมือนกรณีก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะทะเบียนรถบิ๊กตู่นี่ให้โชคนะคะมีหลายๆคนบอกว่าไปซื้อตามแล้วถูกหวยกับเลขทะเบียนรถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชางวดเดียวไม่เป็นไรอย่าถูกหลายงวดนะคะเดี๋ยวถูกตั้งข้อสังเกตเหมือนกรณีอดีตนายกยิ่งลักษณ์นะคะว่ากลายเป็นเกจิแม่นไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ถัดมานะคะคาดยาวกับหน้าหนังสือพิมพ์เลยนั่นก็คือ สามแสนหกหมื่น ล้านฟื้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะเดินแผนสามเดือนรวมไปถึงปีใหม่จะมีการหยุดห้าวันนะคะก็เป็นเรื่องของการนำเม็ดเงินค่ะให้เกิดการหมุนเวียนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนั่นเองภาพด้านมุมขวาบนเนี่ยนะคะก็เป็นการเข้าพบป๋าเปรมเช่นเดียวกันนะคะนำโดยพลเอกประวิตรค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะใต้ชื่อหนังสือพิมพ์เดลินิวเราจะเห็นพาดหัวข่าวซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นกระแสโด่งดังพอสมควรเกี่ยวกับควันหลงเอเชียนเกมหรือว่าอินชอนเกมนะคะกำปั้นสาวโรตีคืนเหรียญค่ะแพ้ค้านสายตา สืบเนื่องมาจากนะนักชกชาวอินเดียคนนี้ค่ะกีฬามวยหญิงเธอรู้สึกว่าเธอชกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแต่ปรากฏว่าไม่ว่าจะสาวหมัดใส่คู่ต่อสู้ชาวเกาหลีใต้เท่าไหร่คะแนนไม่ขึ้นค่ะคะแนนไม่ขึ้นเลยจนท้ายที่สุดนั้นมีการตัดสินให้เธอแพ้นักชกชาวเกาหลีใต้ไปเนี่ยนะคะเธอก็จึงต้องมีการมาชิงแล้วก็ได้เหรียญทองแดงในพิธีที่รับมอบเหรียญค่ะเธอร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่นำเหรียญมาคล้องคอตัวเองนะคะจนกระทั่งมีการมอบเหรียญให้กับผู้ที่ได้เหรียญเงินเหรียญทองเรียบร้อยเธอจึงนำเอาเหรียญทองแดงของตัวเองเดินไปค่ะแล้วก็ไปคล้องให้กับนักชกชาวเกาหลีใต้ค่ะรวมไปถึงช่อดอกไม้เธอก็วางเอาไว้ตรงโพเดียมที่ขึ้นรับรางวัลด้วยเดี๋ยวเราจะได้พูดในรายละเอียดกันนะคะก็เรียกว่า สั่นสะเทือนไปเลยเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่เป็นข้อกังขาสำหรับการแข่งขันอินชอนเกมในครั้งนี้นะคะมีภาพที่เธอร้องไห้ตลอดเวลาด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะก็มีประเด็นของคุณบ๊วยเหมือนกันนะคะที่โดนโจรเข้าไปลักขโมยนะคะบอกว่าบ๊วยสุดทนโจรบุกงัดร้านนะคะแล้วก็เป็นป้ายที่คุณบ๊วยได้เอามาโชว์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก่อนหน้านี้ด้วยนะคะรวมไปถึงสืบเนื่องจากกรณีพริตตี้สาวสวยค่ะไปศัลยกรรมใบหน้าให้เป็น วีไลน์เนี่ยนะคะมีทั้งการเหลาคางทุบโหนกต่างๆแล้วก็เสียชีวิตไปเนื่องด้วยการแพ้ยาสลบปิดคลินิกหนีค่ะบอกมาแบบนี้นะคะสำหรับพาดหัวข่าวปิดคลินิกหนีศัลยกรรมพริตตี้ดับสบสตรวจสอบเจาะเอาผิดแพทย์ด้วยนั่นเองนะคะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าในเมื่อญาติเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการเอาผิดอะไรอย่างไรและถ้าหากว่ามันเป็นเคสที่นอกเหนือความคาดหมายเป็นอุบัติเหตุจริงๆเป็นการแพ้โดยปัจเจกของผู้ที่เป็นคนไข้จริงๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องหนีหรือไม่ก็ต้องติดตามต่อแล้วก็มีความคืบหน้านะคะของกรณีฆาตกรรม นักท่องเที่ยวอังกฤษในเดลินิวบอกว่าโวสามวันจับฆ่าฝรั่งผู้ดีนะคะโผล่อีกนะคะบอกว่าตำรวจนั้นก็หิ้วสอบใหม่นะคะอีกสิบคนด้วยกันก็เป็นความคืบหน้าของกรณีนี้ที่ขณะนี้ก็ยังไม่สามารถตามจับตัวผู้ที่เป็นฆาตกรได้นี่ก็คือ Daily News นะคะ มาดูอีกฉบับหนึ่งค่ะกับหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะคะสำหรับเช้าวันนี้ ข่าวสดพาดหัวข่าวใหญ่ที่สุดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรเหมือนกันบอกว่าแจกเงินชาวนาฟรีๆไร่ละพันนะคะรัฐบาลทุ่ม สามจุดหก แสนล้านในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะพาดหัวข่าวถัดมาก็เป็นเรื่องของคลินิกนั่นเองชิ่งปิดหนีคลินิกทำพริตตี้ดับนะคะคล้ายคลึงกันแล้วก็มีการ อ่าพูดถึงกีฬาด้วยนะคะอยู่ตรงกลางบอกว่าบอลลั่นที่สามล่าเหรียญประวัติศาสตร์พูดถึงบอลเนี่ยควันหลงยังไม่จบนะคุณผู้ชมสำหรับทีมช้างศึกไทยล่าสุดมีการเปิดเผยถึงขวดน้ำปริศนาในห้องพักนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะมันเหมือนมีการใส่อะไรลงไปในน้ำดื่มแล้วเอามาตั้งไว้ในห้องพักนักกีฬาไทยหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราจะได้ติดตามรายละเอียดกันนะคะ มีการพาดหัวข่าวเกี่ยวกับ การเข้าพบพลเอกเปรมด้วยนะคะบอกว่าบิ๊กป้อมเข้าพบป๋านั่นเองนำห้าผบ.ตบเท้านะคะรวมไปถึงครม.ตั้งเจ็ดสิบเจ็ดข้าราชการชัชวาลปลัด ยุติธรรมนะคะอนุสิทธิ์คุมสมช.ด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะ มีการพาดถึงพาดหัวข่าวถึงกรณีสังคมนะคะน่ารักน่ารักด้านล่างแต่ว่าก็ทำให้ทึ่งกันเลยทีเดียวนะคะบอกว่าทึ่งสัปเหร่อจิ๋วนะคะเจ้าพิธีงานศพนี่คล่องทุกขั้นตอนตั้งแต่สวดยันเผาค่ะเป็นสัปเหร่อแต่อายุน้อยนิดเดียวเองนะคะอายุแค่เก้าขวบเท่านั้นเองทำหน้าที่ ช่วยบิดานะคะที่เป็นสัปเหร่อเนี่ยทำพิธีกรรมนี่นะคะน่าสนใจเหมือนกันไม่กลัวเลยนะคะแล้วก็คล่องทุกขั้นตอนก็น่าจะได้สืบทอดอาชีพสัปเหร่อซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องมีใจเด็ดพอสมควรคาถาอาคมนี่ต้องมานะเป็นระดับหนึ่งไปดูหนังสือพิมพ์อีกหนึ่งฉบับนะคะหน้าหนึ่งลำดับถัดไปเลยค่ะ กับมติชนนะคะก็ให้ความสำคัญคล้ายคลึงกันนะคะกับประเด็นทางการเมืองพาดหัวข่าวใหญ่ก็เป็นเรื่องแพ็กเกจอัดฉีดเศรษฐกิจในสามเดือนค่ะ สามแสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะ สามจุดหก แสนล้าน ยี่สิบ ตุลาคมให้ชาวนาไร่ละพันคล้ายๆกันค่ะนอกเหนือจากนั้นก็เป็นพาดหัวในเรื่องของการเข้าพบป๋าเปรมบอกว่าประยุทธ์ทูลเกล้าแล้ว สองร้อยห้าสิบ สปช.ป๋าเปิดบ้านนะคะก็เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะรวมไปถึงนะคะ ในเรื่องของอินชอนเกมด้วยค่ะมีลุ้นกันนะคะสาวไทยปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ คว้าทองได้ทองมาเพิ่มนะคะและที่นอกเหนือจากนั้นที่จะต้องลุ้นกันก็คือกรีฑาสี่คูณร้อยนะคะกับกีฬานะคะไม่ใช่อย่างอื่นนะคะอ่ะก็เป็นหลักๆนะคะที่เป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในมติชน แล้วก็มีกราฟิกด้วยนะคะในเรื่องของการถอดถอนนั่นเองค่ะอยู่ด้านล่างอ่านี่เลยนะคะเป็นกราฟิกที่มติชนทำเอาไว้ถอดถอนได้หรือไม่ก็ไล่ลำดับมาตั้งแต่บุคคลเนี่ยที่จะเข้าสู่กระบวนการถอดถอนแล้วก็ลำดับขั้นตอนต่างๆว่าเป็นไปได้หรือไม่สนชมีอำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างเชื่อมโยงไปถึงปปชด้วยนะคะก็น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะของหน้าหนึ่งหนังสือหนังสือพิมพ์นะคะทั้งสี่ฉบับในเช้าวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ามาลงรายละเอียดเนื้อหาข่าวกันค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะกับเราสี่สาวค่ะคุณอรุโนไทยสิริบุตรคุณชุติมากุมารคุณนิชนันท์จำดวงและดิฉันกุณธิดาชวนกุลนะคะตอนนี้ หกนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะคะเราจะมาเริ่มต้นที่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมครม.เมื่อวานนี้ก่อนเลยปกติเนี่ยพลเอกประยุทธ์นะคะจะนั่งด้วยรถประจำตำแหน่งในตำแหน่งของผบทบ
ค่ะ อืม
แต่หลังจากที่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วรถเบนซ์สีดำเป็นที่เป็นประจำตำแหน่งผบทบเนี่ย
ค่ะ
ก็คืนไปแล้วเห็นว่าล่าสุดมีการนำรถคันใหม่มาใช้นะคะเป็นเบนซ์สีดำ
ในตำแหน่งนายก